Mega Molly Space Rainbow ใครเคยเดินเล่นอยู่ดีๆ แล้วเจอของหายากแบบไม่คาดคิดบ้าง Mega Molly Space ตัวนี้ได้มาจากร้าน Medium and More โดนตัวนี้ตกมานานแล้ว แต่หาซื้อไม่ได้ แต่วันนี้เราก็ได้มาแล้ว ก่อนไปดูฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ ก่อนนะครับ มาลองแกะกันเลย แต่ขออย่างเดียว ไม่เอา secret เปิดมาก็เจอการ์ดก่อนเลย การ์ดหน้าตาเป็นแบบนี้ โห งานพรีเมียมมาก และต่อไปก็เป็นน้อง Space ของเรา ไม่เอา secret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  หืม secret เหรอ อ่ะ มาแกะกันต่อให้จบ ตัวนี้เป็นสีรุ้งทั้งตัวนะครับ แม้กระทั่งตรงปืนก็เป็นสีรุ้งเหมือนกัน แต่ดูดูไปรวมๆก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ด้านหลังจะมีตัวอักษร A B ซึ่งตัว A ก็คือ Angry Gas และตัว B คือ Bad Gas นั่นเองจบแล้วครับกับการแกะ Mega Molly Space Rainbow คลิปหน้าเราจะมาแกะอะไรกัน รอติดตามกันนะ